ตาหิมะ จำไว้
คุณครู
อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ ยังไม่พูดขณะที่คุณครูสอน ถามต้องขออนุญาตก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ของใช้ของหนูในเรื่องแปรงสีฟันนะคะ เด็กๆมีความคุ้นเคยกับแปรงสีฟันที่เราใช้อยู่แล้ว แต่การใช้แปรงสีฟันของเราเนี่ย เราจะดูว่าเราใช้ถูกวิธีหรือผิดวิธีไหมในการใช้ของมันนะคะ แปรงสีฟันเราใช้มือข้างไหนจับคะ ข้างที่ถนัดใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ คุณครูไม่ได้ยินค่ะลูก เปิดไมค์หรือยัง เปิดไมค์หรือยัง
ครูค่ะหนูใช้ข้างนี้จับค่ะเนี่ย
ก็คือข้างที่เราถนัดถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือแปรงสีฟันเราใช้มือที่ถนัดนะคะ ในการจับแปรงสีฟันนะคะ เพื่อให้กระชับมือจนกว่าเราจะแปรงฟันทำไมคะ เสร็จนะคะ การใช้งานของแปรงสีฟันนะคะ ก็คือใช้แปรงให้ สะอาดหลัง ทำไมคะ หลังเราใช้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราต้องล้างแปรงถูกปะคะ ถูกไหมคะ เราต้องล้างให้สะอาดหลังการใช้งานนะคะ เพื่อให้คราบของยาสีฟันนะคะ และฟองออกให้หมดนะคะ ก่อนที่จะนำไปเก็บถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะเด็ก
ถูกต้อง
ๆ การแปรงฟันของเราคะ
คุณครูค่ะ ของหนูอ่ะอันที่หนึ่งคือบีบยาสีฟันอันที่สองคือแปรงสีฟันอันที่สามคือ แปรงทั่วๆข้างบนแล้วก็
คุณครูยังไม่ได้เฉลยใบงานค่ะ คุณครูพูดถึงเรื่องการใช้แปรงสีฟันอยู่ อันนี้คุณครูยังไม่ได้เฉลยนะคะ อันต่อไปในการใช้อุปกรณ์ที่เราจะแปรงฟัน สิ่งสำคัญคืออะไรอีกอันหนึ่งคะที่ไว้ใส่น้ำคืออะไรคะ
แก้วน้ำค่ะ
แก้วน้ำใช่ไหมคะ แก้วน้ำที่มีหูถูกไหมคะ ใช้มือที่ถนัด สอดทำไมคะ สอดนิ้ว ชี้กับนิ้วกลาง สอดเข้าไป นะคะ แล้วเราก็ ใช้จับใช่ไหมคะ นิ้วนางกับนิ้วก้อยเข้าไปในหูแก้วนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งวางอยู่บนหูแก้ว เพื่อยก แก้วขึ้นมา ดื่มหรือให้น้ำทำไมคะ ดื่มน้ำเข้าปากถูกไหมคะ ช้อนนิ้วเดียวได้ไหม จับแก้ว ใช้นิ้วเดียวเขี่ยขึ้นมาได้เปล่า ไม่ได้ถูกปะคะ เราก็ต้องจับ ให้ถูกต้องนะคะสำหรับแก้วที่ไม่มีหู บางบ้านอาจจะใช้แก้วแบบไม่มีหูจับนะคะ เราก็ใช้มือที่ถนัดเหมือนกัน
แล้วก็ จับแบบนี้
ถ้าแก้วที่ไม่มีหูเราก็จับนะคะ โดยใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนางก้อยนะคะ จับด้านหลังของแก้วนะคะ เราใช้นิ้วโป้งนะคะ จับด้านหน้านะคะ ให้ตรงกึ่งกลางนะคะ แล้วยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่ม ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะ เราต้องจับให้ถนัดจับให้แน่น แล้วก็จับให้อยู่กึ่งกลาง จับข้างบนหรือจับข้างล่าง บางทีเราก็อาจจะทำหลุดมือตกแตกได้นะคะ ช้อนส้อม อันนี้คุณครูพูดภาพรวมก่อนนะคะ ในการของใช้ของหนู เรื่องของใช้ของหนูก็คือของใช้ส่วนตัวนะคะ ช้อนส้อม เวลาเรามาโรงเรียนเรามีช้อนส้อม ถ้าเพื่อนไม่มีเราขอยืมเราสามารถให้เพื่อนยืมได้ไหมเอ่ยถ้าเรามีแค่ชุดเดียว เป็นของใช้ส่วนตัว ยืมไม่ได้ เพราะว่าทำไมคะ เราไม่รู้ว่าเพื่อนป่วยหรือเปล่าถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะถูกต้อง เราใช้มือจับช้อนจับส้อมในข้างที่เราถนัด เช่นเดียวกับอุปกรณ์อื่นๆนะคะ เราก็ใช้ช้อนกับส้อมรับประทานอาหารจนกว่าจะเสร็จใช่ไหมคะ เราใช้ตักอาหารช้อนกับส้อม แล้วเราเวลาถ้าเรารับประทานอาหารหลายๆคนเราต้องมีช้อนกลางไหมคะ ช้อนสั้นที่ไว้ตักอาหารต้องมีไหมคะ
มีค่ะ
เพื่ออะไรคะ เพื่อป้องกันอะไรคะ ป้องกันอะไรเอ่ยในการใช้ช้อนกลาง ป้องกันอะไรคะ ได้คิดหน่อยค่ะ
เชื้อโรค
ป้องกันเชื้อโรคเพราะเราไม่รู้ว่าเพื่อนที่มารับประทานอาหารกับเราเจ็บป่วยหรือเปล่าถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะแล้วหลังจากเราใช้ช้อนส้อมอุปกรณ์การรับประทานอาหารของเราเสร็จแล้วเราควรทำยังไงต่อคะ ทำความสะอาดนะคะ ล้างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำมาคว่ำนำมาผึ่งให้แห้งนะคะ หรือบางบ้านเขาอาจจะตากแดดผึ่งแดดนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคอีกหนึ่งรอบแล้วถึงจะนำมาเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ
ที่หนีบของจะไม่โดนเชื้อโรค
มาดูวิธีเมื่อตอนต้นชั่วโมงเราพูดเกี่ยวกับแปรงสีฟันใช่ไหมคะ ที่ใบงานเราจะมีเรื่องแปรงสีฟัน เรามาดูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแปรง
แปรงสีฟัน หน่วยการเรียนรู้ที่2ของใช้ของหนู วิชาการงาน ชั้นประถมศึกษาปีที่1
ครูครับยังไม่ได้ยินเสียงครับ
ก็ไม่ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
หนูก็ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
เดี๋ยวเนยจะให้ทายว่าเนยใส่เอฟเฟกต์อะไร เอฟเฟกต์ที่เนยชอบมากที่สุด คืออะไร
เอฟเฟกต์ต่างดาว
เดี๋ยวเฉลยนะ
1. การเลือกแปรงสีฟัน
ไม่มีเอฟเฟกต์เลยไง
เด็กๆจะต้องเลือกแปรงที่
ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินค่ะ
เมื่อกี้หนูบอกว่าไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินเลยครับ
อาจให้คุณครูให้หนูดูก่อนนะคะ หนูปิดไมค์ก่อนนะคะ หนูปิดไมค์ตัวเองก่อนแล้วฟังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนบางคนยังไม่รู้เลยว่าแปรงสีฟันที่ถูกต้องใช้ยังไง แล้วก็ในอุปกรณ์แปรงสีฟันแต่ละส่วนเนี่ย มันมีความสำคัญอย่างไร และการเลือกใช้แปรงเนี่ย เราควรเลือกแบบไหน ให้เราปิดไมค์ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคุยกันนะคะ เด็กๆ
มีหัวมนเพื่อช่วยเข้าไปทำความสะอาดในช่องปากได้ง่ายขึ้น ขนแปรงจะต้องนุ่มเพื่อที่จะไม่ทำร้ายเหงือกและฟันของเด็กๆ ด้ามแปรงจะต้องมีความแข็งแรง จับได้ถนัดมือ และสุดท้ายแปรงจะต้องมีขนาดพอดีกับช่องปาก ยาสีฟัน เด็กๆจะต้องเลือกยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุและทำให้ฟันของเด็กๆแข็งแรงขึ้น 2. วิธีการใช้แปรงสีฟัน จับแปรงสีฟันให้ถนัดมือ จากนั้นบีบยาสีฟันลงบนขนแปรงสีฟันขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียว ต่อมาใช้ขนแปรงถูบนตัวฟันให้ครบทุกซี่ทั้งด้านซ้ายและขวา แปรงลิ้นจากด้านในออกมาด้านนอก 5 ครั้งค่ะ และตามด้วยบ้วนปากด้วยน้ำเปล่า เพื่อทำความสะอาดภายในช่องปากนะคะ 3. การดูแลรักษาแปรงสีฟัน อันดับแรก ล้างแปรงสีฟันให้สะอาด เก็บแปรงในที่ที่มีอากาศถ่ายเทค่ะ ต่อมาเด็กๆจะต้องไม่ใช้แปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่นนะคะ สุดท้าย เปลี่ยนแปรงสีฟันใหม่ทุกๆ 3 เดือน เมื่อขนแปรงเริ่มเสื่อมค่ะ การเปลี่ยนแปรงใหม่ทุกๆ 3 เดือน จะช่วยรักษาความสะอาดภายในช่องปากของเราได้ด้วยค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้รับความรู้กันไปมากมายแล้ว เรามาฟังเพลงเพราะๆกันเลยค่ะ
Little Monster Song.
แปรงฟันให้ฟองฟูฟูดูสิดูหนูชอบแปรงฟัน ที่ฟันนั้นมีเศษอาหาร ที่ฟันนั้นมีเศษอาหารเชื้อโรคป้องกันที่มากินเราไว้ แต่พอมาถึงที่ปาก แต่พอมาถึงที่ปากเชื้อโรคงงว่าที่ฟันมันหายไปไหน และแล้วเชื้อโรคตกใจ และแล้วเชื้อโรคตกใจที่ฟันหายไปเพราะเด็กๆแปรงฟัน เย้ ฟันสะอาดแล้วจ้า แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างใน แปรงข้างซ้ายแล้วแปรงข้างขวา แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างใน แปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวา นี่ไหนดูซิ มีเศษอะไรติดอยู่อีกไหม อีกรอบหนึ่งดีกว่า เอาละนะ แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างใน แปรงข้างซ้ายแล้วแปรงข้างขวา แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างใน แปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวา เป็นไงเด็กๆ สดชื่นปากไหม นี่แหละเราก็จะห่างไกลฟันผุแล้วนะ เย้ เอาล่ะ อย่าลืมแปรงทั้งเช้าและก็ก่อนนอนนะจ๊ะ เก่งมากทุกคน บ๊ายบาย
กิจกรรมวันนี้ ให้เด็กๆถ่ายภาพของตนเอง ขณะที่กำลังแปรงฟัน จากนั้นพิมพ์ชื่อนามสกุลส่งมาให้ครูในอัลบั้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
So I've got my essay written, and I've been working on it for about a week. So now I'm going to show you how I use Grammarly to edit. Okay, so here's my essay, and I'm going to click through Grammarly suggestions in the right panel.
เด็กๆ เมื่อกี้ เราดูเรื่องการแปรงฟันไปแล้วถูกปะคะ คุณครูมีคำถามค่ะว่า เราต้อง เปลี่ยนแปรงสีฟันทุกกี่เดือนคะ มีใครตอบได้บ้างคะ
3 เดือนค่ะ
3 เดือน ถูกต้องค่ะ เราเปลี่ยนแปรงทุกๆ3 เดือน เพราะว่าแปรงของเราทำไมคะ มันจะ หมดสภาพการใช้งานใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมคะ ใช่ แล้วเมื่อกี้ท้ายคลิปมีกิจกรรมให้เราทำหนึ่งอย่างคืออะไร ถ่ายรูปอะไรคะ
ถ่ายรูปตอนที่เราแปรงฟันอยู่ครับ
ถ่ายรูปตอนที่เราทำกิจกรรมแปรงฟันใช่ไหมคะ ใช่ ให้เราถ่ายภาพตอนเราแปรงฟันส่งคุณครูในอัลบั้มของป.1 นะคะ ส่งมาให้คุณครูนะคะ ดูนะคะว่าเรา แปรงฟันนะคะ อย่างน้อยเราแปรงฟันวันละกี่ครั้งคะ อย่างน้อย วันละกี่ครั้ง อย่างน้อย
สองค่ะ
2 ครั้ง คือเช้าและก่อนนอนนะคะ แต่ถ้ามากกว่านั้นได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้
หลังเรารับประทานอาหารเสร็จก็ได้ เพราะเมื่อกี้ในเพลงบอกว่ายังไง แมงกินฟันจะมาหาอะไรกินคะ
มีประโยชน์
หาอะไรกินคะในที่อยู่ในฟันของเราเนี่ยเวลาเรารับประทานอาหารไปอะไรจะติดฟันคะ
อาหาร
เศษอาหารนั่นเอง เพราะว่าแมงกินฟันเขาก็จะมา หาอาหารนะคะ ที่ติดอยู่ตามฟันของเราแล้วเขาก็จะปล่อยสารมานะคะ เพื่อทำให้ฟันเราผุ แล้วเราก็จะปวดฟัน เพราะฉะนั้นเวลาเรา รับประทานอาหารเสร็จเราควรแปรงฟันหลังรับประทานอาหารนะคะ หรือถ้าเราไม่มีแปรงสีฟันเราควรทำอะไรคะ บ้วนอะไร
บ้วนปาก
เพราะว่าทำให้ น้ำตาลนะคะ ที่อยู่ในอาหารเนี่ยค่ะ มัน เจือจางหรืออาจจะมี ความหวานเนี่ยออกไปกับน้ำเพราะว่าอาหารของ แมงกินฟันก็คือน้ำตาล นะคะเราถึงไม่อยากให้เด็กๆทำไมคะกินน้ำหวานกับ ลูกอมนะคะเพราะความหวานเนี่ยเป็นอาหารที่แมงกินฟันเนี่ยชอบนะคะเราก็เลยงดหวานแต่ถ้างดไม่ได้เราก็ต้องแปรงฟันหรือบ้วนปากหลังจากเรารับประทานอาหารนะคะมาดูใบงานของเราค่ะ ดูใบงานของเรา บางคนบอกทำเสร็จแล้วเดี๋ยวดูซิว่า ถูกต้องหรือเปล่า ดูภาพแรกอันนี้เขาคือขั้นตอนการแปรงฟันใช่ไหมให้เราใส่ตัวเลขถูกปะคะ ถูกต้องไหมคะอันดับแรกของภาพ อันดับแรกของภาพเราต้องทำอะไรก่อนคะดูในภาพ
บีบยาสีฟันก่อนค่ะ
บีบยาสีฟันเราใส่เลข1ค่ะ ขั้นตอนที่2ทำอะไรคะ
แปรงฟัน
แปรงฟันค่ะ
บีบยาสีฟันแล้วเราก็ต้อง แปรงฟัน เป็นหมายเลข2ดูสินีนาฏอะไรเป็นลำดับที่3คะสินีนาฏ บีบยาสีฟันแปรงฟันแล้วเราทำอะไรต่อเอ่ย เพื่อนตอบว่าไงหนูตอบไงคะ
แปรงให้สะอาด
ฟันได้เคลียร์หมดแล้วครับ
เขียนให้หมดแล้ว เดี๋ยวเรามีบีบยาสีฟันใช่ไหม แปรงฟันแล้วก็ทำไมคะ แปรงให้สะอาดใช่ไหม
แปรงให้ทั่ว
แปรงให้ทั่วๆเลยให้
บ้วนน้ำฟัน ฟันโอ้โหแสงทะลุออกมาจากกระดาษเลย
โอ้โหเอิร์ธนี่บอกทะลุกระดาษเลยแปรงสีฟัน
ฟันใสออกมาเลย
โอ้ฟันใสออกมาเลยฟันเรา ตอนนี้ฟันเราผุบ้างยังเราดูในช่องปากแล้วยังว่ามีฟันเปลี่ยนสีเป็นสีดำบ้างหรือยัง บางคนฟันอาจจะอยู่ไม่ครบแล้วฟันหน้าอาจจะไปเที่ยว
ฟันหนึ่งหลุดไปหนึ่งซี่ครับฟันแท้ง
ฟันหนู อ๋อ
ฟันหนูก็หลุดค่ะ
ถ้า
แต่ไม่อยากปกป้องตรงนี้
เราไปแล้ว ฟังคุณครู
ถ้าฟันแท้
เราขึ้นแล้วแล้ว
แล้ววันนั้นเป็นฟันสามรอบ
โอ้โหเอิร์ธ
ผมแต่ฟันแท้
ยังไม่ขึ้น
ออก
สี่
ครูครับมาสี่ซี่แล้วครับ
อ่ะโอเค
ถ้าฟันแท้เราขึ้นแล้วนะคะ
ถ้าฟันแท้เราขึ้นแล้วเราต้องรักษาฟันแท้ให้ดีนะคะเพราะว่าถ้าฟันแท้เราหลุดแล้วเราต้องใส่ฟันอะไรคะ
ถ้าฟันแท้เราหลุด
เราต้องใส่ฟันอะไรคะ
ฟันปลอม
ฟันปลอม
ตาคุณยายก่อนวัยอันควรเลยใช่ป่ะเราจะเป็นคนแก่ในหน้าเด็กใช่ป่ะเพราะฟันเราหลุดหมดปากแล้วถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องแปรงฟันแล้วก็ทำความสะอาด
เนื้อกลัวฟันหลุดไงก็เลยแปรงฟันวันละ3 รอบ
งั้นใบงานเดี๋ยววันที่เปิดเรียนเดี๋ยวเรามาพร้อมกันในห้อง
จะพูดทำเพื่อ
อ่ะฟังคุณครูก่อนนะคะอย่าเพิ่งแย่งคุณครูพูดอย่าเพิ่งแย่งคุณครูพูดเดี๋ยวเรามาตรวจใบงานพร้อมกันในช่วงเปิดเรียนถ้ายังไม่เปิดเดี๋ยวส่งคุณครูแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาบอกนะคะขั้นตอนการแปรงฟันในชั่วโมงต่อไปนะคะชั่วโมงนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเช็คชื่อก่อนนะคะขออนุญาตเช็คชื่อว่ามีใครจะเก็บแต้มการเข้าเรียนไปอีกหนึ่งแต้มของวันนี้นะคะ
ครูครับเนื้อเจอเอฟเฟกต์ภาพที่คุณครูสอนคนก่อนเขาใช้แล้วครับที่มีรูปดอกไม้กับรูปมือบ้านไหนเนี่ยไอ้หยิบรูปดอกไม้ดูแล้วกัน
เรายังไม่คุยครับยังไม่คุยครับเอิร์ธห้องหนึ่งฟังนะคะกิติคุณมาไม่เอ่ยกิติคุณณัฐวัฒน์อรินชัยกิติกวินนครินทร์อานนท์องอาจเจเจตาต้าเจมินวินแอวากมลชนกสุนิสากัญญารัตน์เบญจพรวนิดาสุพิชยาอารยาออนไพลินยาย่าวันนี้มาไหมคะยาย่ามาไหมเอ่ยวันนี้
มาค่ะ
มาค่ะมะลิสาดูห้องสองห้องสองก็จะเยอะนิดนึงจิรายุทธมาไหมคะจิรายุทธเข้าไหมคะวันนี้
จิรายุทธค่ะป่วยค่ะ
ลาป่วยใช่ไหมคะปัญญากรมาไหมเอ่ย
มาครับ
มาค่ะคุณครูเห็นอยู่ทัเศษมาไหม
มาค่ะ
อาคิน
มาครับ
อันนี้คือภาคินอายุวัฒน์ถูกไหมครับ
ถูกครับ
ภาคินหันนานนท์
การกระทู
ไม่มา กิตติชัย ชวิน
มาครับโอ้คิดถึงการมากเลย
พรเทพ
ไม่ใช่ คนนั้นหน่อย
พรเทพมาไหมเอ่ย
ไม่คือ
ภัควัฒน์
วัดอะไม่ใช่การ
อัษฎากร
มาครับ
ครับ ชัชชาดา นภาพร
มาค่ะ
ปุญญพัฒน์ พริกหวาน รินลดา รินลดามาไหมคะ วันสรส วัชราพร
มาค่ะ
สินีนาฏ
โอ้โหเครื่องอยู่
สินีนาฏยังอยู่ไหมคะลูก
สุดยอดกว่าต้องกับเวลาได้
มาค่ะเอิร์ธครับ เอิร์ธครับปิดไมค์ครับ
ไม่ไหนเมาส์เลยมันอยู่ไหนเนี่ย
เพื่อนเพื่อนรายงานตัวแล้วคุณครูไม่ได้ยินเสียงเพื่อน ขวัญจิรา
มาค่ะ
ยดาพร นวพร
มาค่ะ มาค่ะ
พรอุสา พีรดา
มาค่ะ
พักจิรา สิริรัตน์ สิริรัตน์มาไหมคะ สุภัตรา อุรุสยา โอเค ใบงานของเราเป็นภาพถูกต้องไหมคะ ยังเป็นสีขาวดำถูกปะคะ ให้เด็กๆ เขียนคำตอบให้ถูกต้องแล้วเราตกแต่งระบายสีให้สวยงามถูกต้องนะคะ คุณครูฝากให้เราระบายสีด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงศิลป
บ้านสีภาพเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะครับคือในวิชาศิลปะนะคะ
ได้เลย
ค่ะหนูไม่มีวิชาศิลปะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณครูบอกว่าให้เราเตรียมกระดาษนะคะ
ก็ไม่มี อ่ะ แล้วก็ไม่มี
โอเค เดี๋ยวชั่วโมงที่4นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวชั่วโมงนี้เราให้เราไปพักกันก่อนนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย